ไม่มีอำนาจใดในโลกหล้า ผู้ปกครองต่างมาและสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ขออนุญาตชู3นิ้วอย่างนี้ครับ